วู้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Mm2 หรือ Murder Mystery 2 นะคะ หรือว่าความลับฆาตกรลึกลับ เอ้ย ความลับ อะไรวะ ความลับฆาตกรลึกลับสองประมาณนั่นแหละ ฆาตกรลึกลับสองอะไรสักอย่างนึงเนี่ยทุกคน ก็มีคนขอมาให้เราเล่นนะคะ เราก็เลยจะมาเล่นกันนะ ก็ตอนนี้คือแบบโหลดนานมากเลยอะทุกคน อันนี้เหมือนคนที่จะเป็นแบบ จริงด้วยเป็นฆาตกรนะทุกคน โอเค ตอนนี้เขาแบบสู้กันอยู่นะ คนนี้ก็แบบเดินเดินเดินงงงงงงเหมือนเขาจะมา อุ้ย คนนี้แต่งตัวสวยใช้ได้เลยนะเนี่ย เอาจบได้เหรอ เหมือนท่าทางว่ามันจะจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูห้องลับดูนะ คือเพื่อนเราเคยพาไปครั้งหนึ่งแต่เขาไม่บอกว่ามันไปยังไงอะห้องลับมันอยู่หลังตู้นี่อะอ๋อ แค่เดินเข้ามาก็ได้เลยเหรอ
Wow.
เราไม่ได้กดจิ้มอะไรเลยนะทุกคน เนี่ยเป็นห้องลับนะทุกคน มีแบบเพชรอะไรเต็มเลยอะเหมือนจะเป็นแบบคอมแฮกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย แบบ ได้อยู่ มันเป็นห้องลับอย่างเงี้ยเดี๋ยวทุกคนลองดูนะไม่คือแบบ อาจจะแค่เดินมามันอาจจะเปิดเลยให้เดินก็ได้ ไม่รู้ว่ากดจิ้มอะไรอะทุกคน ตอนนี้เรากดจิ้มก็ไม่ได้นะ เมื่อกี้เนี่ย โอเคมาเริ่มแล้ว ผู้บริสุทธิ์นะคะทุกคน แน่นอนตาแรกเราได้เป็นผู้บริสุทธิ์ เราเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่งนะคะ ทุกคนไม่เก่ง ไม่ค่อยได้เล่น ถ้ามีชิปล็อกนะ มันจะดีมากเลย ต้องเก็บไข่เยอะนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้มีอีสเตอร์ด้วยใช่ปะ Easter egg ปลอดภัยไม่ได้นะทุกคน ไว้ใจไม่ได้นะ นี่อ่ะทุกคน ได้สัก200นะ น่าจะดีเลยอะได้มีดเลยอะทุกคน ถ้า4,000ก็สวยดีนะ แต่ว่าอันที่แบบเราอยากได้นะทุกคนก็คือแบบอยากได้ทั้งหมดเลยอะแต่ถ้าอยากได้จริงจริงแบบอันเดียวเลยอะแบบอยากได้แค่อันเดียวเลย อยากได้อันนี้อะเนี่ยไอ้ที่มันเป็นแครอทวิอะกับแครอทวิอันที่หนึ่งอะกับอันรองสุดท้ายอะอันเกือบสุดท้ายอะทุกคน ถ้าอยากได้จริง ๆที่สุดนะอยากได้อันที่หนึ่งอะทุกคนแครอทวิอันแรกอะแล้วก็อยากได้ไอ้พลังแครอทเนี่ยเฮ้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 ยไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้แล้วตอนนี้เรามีไข่กี่อันแล้วอะเราจะดูตรงไหนว่าเรามีไข่กี่อันทุกคนแบบเน็ตไม่ดีเลยโอ้อ้าวเอาทุกคนเราตุยได้ไงเนี่ยทุกคนเราตุยได้ไงเนี่ย หวาดระแวง ไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวทีนี้เราได้อยู่ใน เป็นแมป MM2 แบบ ของก๊อปนะทุกคน ก็เราได้แบบทำเข้ามาเรียบร้อยแบบดีเลยทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าคือมันโหลดไม่ได้สิอ่านได้แหละ เขาบอกว่ามันฟรีทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะทุกคน โอ้เหมือนทุกอย่างเลยอะ อัปเดตเหมือนกันด้วย มาดูกันนะคะ ไม่ฟรีทุกอย่างนะทุกคน แต่ว่ามัน เรียกง่ายว่ามันไม่ฟรีทุกอย่าง แต่มันถูกกว่าเดิม แล้วก็พอเราเข้ามานะคะ คือเห็นได้ชัดเลยว่าแบบเราจะได้ตังมา แล้วก็เพชร ไข่อีสเตอร์ แล้วก็ได้แบบของถูกๆนะคะทุกคน ก็ถือว่าดีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันด้วย อุ๊ย ของถ้วยรางวัลเหรอ
Wow.
โอ้อยากดูอ่ะทำไมมันไม่ได้อ่ะ อยากได้อ่ะ อ่ะลองกดดูนะกัน มันไม่มีอะไรให้เรามองเห็นเลยอ่ะทุกคน อันนี้เราน่าจะเพิ่งมาเล่นแบบนี้ครั้งแรกนะทุกคน อันนี้น่าจะครั้งแรกเลยแหละ ทุกคนเรามองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ อ่ะมันเป็นปืนไง ปืนล่องหน เอาจริงดิ ฮะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มต่อก็ได้ มาเราสุ่มกันนะ มา 1 2 3ในคลาสสิกอันนี้ มา ทุกคนมันไม่มีอะไรโหลดเลยอะ ไม่มีไหนโหลดเลยทุกคน โอ้สวย
Wow.
นายอำเภอด้วย อ๋อ เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นายอำเภอ ทุกคนเราบอกก่อนนะ เราเล่นไม่เก่งนะ ผมมีตัวละครด้วยค่ะทุกคน เราขอไม่เปลี่ยนนะ บึ้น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 ใครใครใคร ใครจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ my god เราเล่นไม่เก่งอ่ะ เนี่ยพอเราตุยเราไม่อยากตุยมันโหลดช้าทุกคน มาเดี๋ยวเราไปสุ่มกันอีกมา ไม่ใช่สุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะเอาวันที่เราอยากได้แล้ว มา อันนี้แหละฉันอยากได้ เราอยากได้อันนี้นะทุกคน ไอ เบียเซอร์ไวท์ลิงอยากได้มาก โห66เลย เอาจริงดิ อ๋อ ได้ทั้งหมด อ๋อ ก็ว่าอยู่ทุกคนทำไมมันแพงจัง มันได้ทั้งหมดเลย โอ้ ทุกคนมันถึงมันจะแพงแต่มันได้ทั้งหมดมันก็ถือว่าคุ้มนะทุกคน มาเลยจะซื้อให้แบบหมดตังค์ไปเลย ค่ะทุกคนได้เลยนะ สรุปฆาตกรชนะค่ะทุกคนดูดิดูเขาแบบเดินดีใจมาก นี่เก๊กเลยค่ะทุกคนดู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 อ่ะดู มาเรามีปืนหลายอย่างมากค่ะ เรามีปืนหลายอย่างมากค่ะทุกคน ไม่อยากจะเห็นหน้าตัวเองตุยเลย ทุกคนดูดิ มาจะใช้อันนี้แหละเพราะเราชอบ นี่แหละสิ่งที่ฉันชอบ มีดนี้จึ้งมาก คุณได้รับมันมาจากไหน เจ๋งเปล่า เออ เจ๋งแหละ มาเดี๋ยวเรามาโหวตด่านกัน อ้าวไม่ทัน เดี๋ยวทีนี้เราจะลองใช้ดูก็ได้ค่ะทุกคน ขอเป็นเบคอนนะกัน โอเคได้แล้ว มาใส่กัน เราจะเป็นเบคอนนะคะ เป็นเบคอนที่แท้ทรู เบคอนที่แท้ทรู เฮ้ย อย่าบอกนะ เป็นนายอำเภออีกแล้ว ตอนแรกนึกว่าเป็นฆาตกร โอ้มีคนแต่งตัวเหมือนกันเลยอ่ะเขาซื้อชุดเหมือนกันแน่เลยอ่ะ กลัวเล่นไม่เก่งด้วย เฮ้ย เดี๋ยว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 เอาดีไอหญิง หญิงวะเนี่ยหญิง ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาถืออะไรอยู่อ่ะ เขาถือไข่ใช่ไหม โหตกใจมากทุกคน เมื่อกี้โผล่มาแบบอย่างเงี้ย หันมา เนี่ยอย่างเงี้ย หันมา หันมาแล้วก็อย่างนี้เลยอะ ตึสอย่างเงี้ย แบบ jump scare แบบโอ้โห น่ากลัวมากอะทุกคน อันนี้คืออะไรอะวงล้อเหรอ อ่ะลองดู วิได้ด้วย โอ้มีแต่ของที่ที่อะทุกคน อุ้ยอยากได้หอกแห่งความรักอะสวยมากเลยอะ เดี๋ยวใส่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวคราวนี้จะเอาเป็นธีมสีชมพู อุ้ย สีแดงดีกว่า
Oh my God.
นี่ปืนสีแดง อันนี้สีแดง อุ้ยเบคอนหญิงชนะ เบคอน girl ชนะ งั้นเดี๋ยวเราแต่งเป็นผู้ชายเลยดีกว่า มา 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 เบคอน girl เอ้ย เบคอนของจริง เอาเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว เอามา อุ้ยเบคอน girl เราเจอเบคอน girl ด้วยค่ะ นี่สวัสดีเบคอน girl โอ้ไม่น่า โอ้ไม่น่าฆาตกรก็ตุยเบคอน girl ใช้ของเท่ๆอวดเลยดีกว่า อ้าวเขาเปลี่ยนตัวละครกลายเป็นแบบ ตัวเท่เลยทุกคน อ่ะ ฉันงงจัง เราชอบตัวละครนี้มาก It's Vegan Dog Girl ทุกคนก็ลองมาเล่นกันดูนะคะ ก็สนุกมากเลยนะ
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
It's raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Shell. Cheese, cheese, cheese.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos.